สุดยอดมาก <laughs> เฮ้ย เย็นของวันที่7แล้วนะคะตอนนี้เราอยู่กันช่วงเย็นนะคะของวันที่7อันนี้พักละ2นาทีนะคะ แต่ว่ายังไม่หายหอบ เพิ่ม แอโรบิกนะคะ เพิ่มแอโรบิก มาอีกอย่างหนึ่ง เปียกจ้ะ แอโรบิก20 นาทีนะคะแล้วก็ cardio เบเบ้เหมือนเดิมค่ะ แต่จะตายตอน cardio โอ้โห สุดยอดมาก แง้มแย้มแย้มแย้ม โอ้ยขอนั่ง นิดนึง แอบแง้มหุ่นให้ดูนิดนึง คือแบบว่าไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าตัวเองจะเดินมาถึง วันนี้ นะคะ วันที่7 เฮ้ยได้ๆคือเก่งมากรู้สึกแค่แบบว่าคอตัวเองแบบอันยืดขึ้นอะไรอย่างงี้คอยาวขึ้นอะไรแบบนี้คือแบบว่าเฮ้ยแค่7วันเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ happy มากค่ะ อาการเจ็บไม่มีแล้วเกร็งไม่มีแล้วนะคะแต่ตรงปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็ไม่มีแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือสนุก แล้วก็คือหลับดีมากนอนทีเดียวคือยิงยาวเลยนะคะรู้สึกตัวอีกทีคือถึงเวลาที่เราจะต้องตื่นเนาะ นัดนอนเมื่อคืน 2 ทุ่มค่ะตื่นตี 3:40เพราะว่านัดต้องลุกมานั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ก่อนนะคะแล้วค่อยออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณตี 4กว่าเกือบตี 5นะคะ นัดลุกขึ้นมาก็ ฟูลดาวก่อน ฟูลดาวแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็เริ่มออกกำลังกายเลยค่ะ วันนี้รู้สึก เบาตัวมากแล้วก็หลับดีค่ะเพราะว่านัดออกกำลังกายเช้าเย็นเนาะมันก็จะแบบ เร่งหน่อยแต่โอเคค่ะใดๆคือเหงื่อซกแบบนี้ทุกวันทั้งเช้าและเย็นนะคะสนุกค่ะสนุกตอนแรกก็ cardio เบาๆกับเบเบ้ไปก่อนนะคะนัดเพิ่งเพิ่มแอโรบิกมาวันนี้เป็นวันที่2แต่ว่ามันสนุกค่ะแอโรบิกมันจะ เป็นเชิงเต้นอ่ะมันจะ chill มันเหมือนเรา warm ร่างกายก่อนอันดับแรกเงี้ยค่ะแล้วก็ตามด้วย cardio ของเบเบ้ เบเบ้ก็ยังคง concept เหมือนเดิมค่ะคือโหด เร่งเผาผลาญมาก อันนี้คือนัด Cool down แล้ว แล้วก็บริหารร่างกาย แล้วก็ยืดเส้นยืดสายแล้ว แล้วก็มานั่งอีก 3 นาที แต่คือ เหงื่อยังซกอยู่เลยค่ะ แต่ว่าทุกคลิปที่นัดเลือกนัดจะเน้นเผาผลาญนะคะ เน้นเผาผลาญแล้วก็เน้นตรงหน้าท้อง เพราะว่านัดต้องการลดตรงหน้าท้องเยอะสุด เพราะว่าตรงหน้าท้องนัดอะใหญ่ แต่ใดๆคือ วันนี้ฉันมาถึงวันที่7แล้ว แล้วก็มีคลิปส่งการบ้านทุกวันนะจ๊ะ สัญญากับตัวเองแล้วว่าต้องทำให้ได้ แล้วเราก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองให้ได้ ดีใจอ่ะ ที่7แล้ว let's go ไปต่อ